กลับมาสู่ช่วงที่สองนะคะกับรายการ Teen Kla Tha Ai นะคะน้องๆทั้งสามคนพร้อมที่จะรู้หรือยังว่าโจทย์ของเราในวันนี้คืออะไร
อยากรู้แล้วครับ
ยังแล้วค่ะ งั้นเราไปชมกติกากันเลยค่ะ กติกาของ Teen Kla Tha Ai มีอยู่ว่าน้องๆจะต้องทำความดีโดยการเก็บจานและเช็ดโต๊ะในโรงอาหารนะคะภายในระยะเวลา สิบ นาทีใครที่ได้รับการปะแป้งเยอะที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะค่ะ ทราบกติกากันไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าน้องๆทั้งสามคนเนี่ยจะปฏิบัติภารกิจนี้ได้ดีแค่ไหนนะคะตื่นเต้นจังเลยอ่ะแว่นพร้อมผ้าก็พร้อมแล้วอ่ะไปเลยดีกว่าวู้ฮู้
ขอโทษนะครับ มีจานให้เก็บไหมครับ ทานเสร็จยังครับ ครับ ขอโทษนะครับ <laughs> รบกวนนิดหนึ่งนะครับ ไม่มีจานให้เก็บเลยอะครับ เดี๋ยว ขอเช็ดโต๊ะนิดหนึ่งแล้วกัน โอ้ โต๊ะเลอะมาก สะอาดละ
I wear my heart up on my sleeve like a big deal. Your love pours down.
ขอโทษนะครับ มีจานให้เก็บไหมครับ ขออนุญาตเก็บจานนะครับ รบกวนนิดหนึ่งนะครับ คือว่าพอดีใกล้จะสงกรานต์แล้ว แต่ผมคิดว่าปีนี้ผมไม่น่าจะได้เล่น รบกวนทาแป้งให้หน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ครับ ทาตรงหน้าเนี่ยครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ได้ไปแล้วนะครับหนึ่งคน
แล้วตอนนี้นะคะแก้มของน้องป๊อกเนี่ยก็เริ่มมีรอยปะแป้งแล้วไม่รู้ว่าก่อนจะหมดเวลาเนี่ยเขาจะมีรอยปะกี่ปะจากสาวๆแถวนี้นะคะตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
ขอเก็บจานหน่อยได้ไหมครับ
Now let me welcome everybody to the Wild Wild West, a state that's untouchable like Eliot Ness. The track
ผมเก็บจานให้เราทาแป้งให้หน่อยได้ไหมครับ
Pack a vest for your Jimmy in the city of sex. We in that sunshine state where the bomb ass hemp be. The state where you never find a dance floor empty and pimps be on a mission for them greens. Lean, mean, money making machines serving fiends. I've been in the game for ten years making rap tunes. Ever since Honeys was
กินเสร็จแล้วขอเก็บจานหน่อยได้ไหมครับ
ninety-five and they clock me and watch me diamond shining, looking like I'm Rob Liberace. It's all good from Diego to the Bay.
เอ่อเก็บจานให้เรารบกวนทาแป้งที่หน้าผมหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ
โทษนะคะ เดี๋ยวนิวช่วยเก็บจานนะคะ เดี๋ยวรบกวนช่วยทาแป้งให้นิวด้วยนะคะ เอาตามสบายเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ ไปก่อนนะคะ นิวนะคะ เดี๋ยวพี่ช่วยเก็บจานให้นะ โอเคเก็บจานแล้ว เดี๋ยวพี่ช่วยเก็บจานให้แล้วรบกวนทาแป้งให้พี่หน่อยนะคะทั้งสองคนเลย นี่ค่ะ ทายังไงก็ได้ช่วยทาให้หน่อย เอาเทเอาอะไรตามสบายเลย โอเคขอบคุณมากค่ะ เต็มหน้าเลย
ผ่านไปสามนาทีแล้วนะคะ น้องนิวนะคะฮอตมากๆเลยโดนหนุ่มๆแปะแป้งด้วยอ่ะอยากโดนบ้างจังเลยนะคะเล่นเองได้หรือเปล่านะคะ เรามาดูกันอีกนะคะว่าจะมีหนุ่มๆหรือว่าสาวๆคนไหน มาปะแป้งให้น้องนิวอีกนะคะ จะชนะแน่เลยอ่ะ
โทษนะครับ มีขยะให้ทิ้งไหมครับ ทานหมดยังครับ ขอทิ้งนะครับ โทษนะครับ พอดีว่าใกล้จะสงกรานต์แล้วอะครับ อยากให้สาวๆทาแป้งให้ ครับผม อีกข้างหนึ่ง ขอบคุณมากครับ รบกวนอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับ พอดีว่าใกล้จะสงกรานต์แล้ว แล้วผมปีนี้ไม่มีเวลาเล่น อยากจะให้ทาแป้งให้หน่อยครับ ครับ
เอาตรงไหนอะคะ
ตรงตรงไหนก็ได้
ขอโทษนะคะ
ทานน่ารักมาก
ขอพอแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
แก้ว
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
ครับ
May I have your attention, please? May I have
ก็ เรื่องทำความดีนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับทำกันได้ง่ายๆ เดี๋ยว ติดตามป๊อก ทำภารกิจต่อแล้วกันนะครับ
Y'all act like you never seen a white person before. Jaws
นะคะขวดกินเสร็จแล้วเดี๋ยวช่วยเก็บให้นะคะ เดี๋ยวรบกวนทาแป้งให้หน่อยได้ไหมคะค่ะ <laughs> เอาตามสบายเลยค่ะ <laughs> น่ารักจัง <laughs> ขอบคุณค่ะ
And walking around, grabbing his you know what, flipping the you know who. Yeah, but he's so cute though. Yeah, I probably got a couple.
กินข้าวเสร็จแล้วขอเก็บจานหน่อยได้ไหมครับ ขอ ขอโทษนะครับ เออขอโทษนะครับปะแป้งที่หน้าหน่อยได้ไหมครับผมเก็บจานให้แล้วอะ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
In their courses, by the time they hit fourth grade, they got the Discovery Channel, don't they?
ผ่านไปเกือบครึ่งทางแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลย ตอนนี้นะคะ น้องท็อปเนี่ยบนหน้าก็เริ่มมีรอยปะแป้งเข้าไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะโค่นแชมป์เก่าอย่างน้องป๊อกได้หรือเปล่านะคะ เราต้องติดตามกันต่อไปเลยค่ะ
ตอนนี้ผมว่าทำภารกิจเรียบร้อยนะครับ ได้มาแปดคน แต่ผมว่ายังกลัวแชมป์อยู่นะครับ เพราะแชมป์เขาต้องสองสมัยเนี่ย แต่ผมยังสู้ตายครับ
ไปดูกันว่านิวนะคะจะชนะอีกสองคนนั้นได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ขอไปเก็บจานต่อกันนะคะ บ๊ายบาย
ค่ะตอนนี้น้องๆทั้งสามคนเนี่ยมีคะแนนที่สูสีกันมากๆเลย เราต้องจับตาดูกันให้ดีเลยนะคะว่าใครจะแก้มขาวมากที่สุด ใครจะโดนปะแป้งมากที่สุด แล้วคนคนนั้นก็คือผู้ชนะของวันนี้ค่ะ
Girl, don't you stop. Keep going
D J Eric.
แต่รอบนี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนมีบางคนก็ไม่ค่อยอยากจะท้า
You can have it your way. How do you want it? You gon' back that thing up or should I push up on it? Temperature rising, okay, let's go to the next level. Dance floor jam packed, hot as a tea kettle. I break it down.
แต่ผมก็ยังกลัวแชมป์สองสมัยอยู่นะครับ
I'll be an info in the hotel or in the back of the rental, on the beach or in the park. It's whatever you into. Got the magic stick. I'm the love doctor. How your friends teasing you about how I sprung, I got you. Wanna show me you can work it, baby? No problem. Get on top and get to bounce around like a low rider. I'm a
แล้วตอนนี้นะคะเราก็จะมาประกาศกันแล้วว่าใครคือผู้ชนะสำหรับภารกิจนี้ค่ะ
trying to explain, baby, the best way I can. I melt in your mouth, girl, not in your hand. <laughs>